มีสกีบกด้วย โอ้โห นี่มีที่ขนของเล่นเลยวินนะครับ ลากมาเลย เลยวินนั่งลง โอ้โห มีรถมาลากด้วย ไปเลย ไปเลย ลากเลย ว้าว ไปเลย ลากลงน้ำหรือเปล่า ลากใกล้ๆน้ำ โอ้โห ดูดิปลาฉลามตัวเบ้อเร่อเลย
Wynn and Laa Family.
โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Wynn and Laa Family วันนี้เลยวินเลลาอยู่ที่ไหนคะ ทะเลบางแสนนั่นเอง มากับใครเอ่ย เพื่อนไลลาชื่อจ๊ะจ๋านั่นเองไลวินได้อะไรมาเล่น ว้าได้รถเลย อ้าวเล่นเลย เต็มที่เลย อ้าวไปแล้ว ไปเลยวินลงทะเล เอาเธอนั้นไปลอยทะเล เอาเลยวินเอารถด้วยสิครับ รถร่วงแล้ว ไปเร็ว ไปเลย ไปพี่ลาลงสิ เลย เอาให้พี่ลาคันนึง ว้าว น้ำเย็นไหมพี่ลา น้ำเย็นเปล่าเลยล่ะ บอกเพื่อนนี่ใครอยู่ใกล้ตามมาเลยนะครับ ไหนเหยียบหอยไง โอเคเดี๋ยวดูสิพี่เดลาดูสิ ว้าวชายหาด เดี๋ยวดูโอ้จะจ๋าปั้นอะไรไปขนของมาปั้นเป็นปราสาทตรงนี้กันไหม ปั้นปราสาทตรงนี้กันไหม ไปขนของมาก่อนเร็ว ไปขนของมาเลย เอาเลยวิน ดูสิว้ายรถล้ม ช่วยด้วยกู้รถด้วยวิน เอาแมคโครกู้ด้วยวินโอ้ ยว้ายรถว้ายพังแล้ววิน ไอวินครับรถพัง ครับ เอาละครับเด็กๆไลวินลากมาแล้วไลวิน เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีสกีบกด้วย โอ้โห นี่มีที่ขนของเล่นเลยวินนะครับ ลากมาเลย ว้าว เป็นไงเลยวิน ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรมา โอ้โหดำทีเดียวเลย มีอะไรมั่ง โอ้โห แมคโครทำไมมันเยอะอย่างนี้เลยวิน ดูสิ โอ้โห มีรถลงมาด้วย ดูสิ ว้าวเลยวินได้อะไรมาบ้างวิน ว้าว ดูดิ รถคันมาเริ่มเลย ว้าว ได้อะไรมามั่งพี่ล่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันดี เราจะสร้างปราสาทใช่ไหม ลงน้ำก่อนดีไหม ลงน้ำก่อนเลย ว้าว ลงน้ำเลย ลอยเลย จ้าจ๋าลอยได้เปล่า ต้องเอาห่วงยางไหมเนี่ย ต้องเอาห่วงยางไหม น้ำเย็นดีไหม เอ้า ทำไมวันนี้เลลากับจ้าจ๋าใส่เสื้อชุดสีชมพูเหมือนกันเลยเนี่ย ว้าวไรวินไม่โยนคิก ไปสร้างปราสาทเร็ว สร้างปราสาทดูสิ ทำเหมือนลูกหมู3ตัวไหมใครจะสร้างบ้านสวยกว่า
เดี๋ยวอันนี้คือปูนเดี๋ยวเราทำ
โอ้ไรวินสร้างเลยไรวินเป็นคนขุดทรายนะไรวินเป็นคนขุดทราย
ปูนเดี๋ยวเราทำปูน
อ้าวไรวินขุดเหมืองเลยไรวินขุดเหมืองเลยครับ โอ้ยดูสิรถไรวินนะดูสินู่นน่ะแมคโครเต็มเลยเห็นไหมนู่นน่ะ ว้าว พี่ลาเอาให้สวยงามเลยนะ อ้าวใครจะทำสวยกว่ากัน อุ้ยไรวินดำอะไรออกอีกแล้วนะเต็มหมดเลย เอาดิไหนดูดิโอ้โหจะจ๋าขุดเลยพั่วอยู่ไหน นี่ไง นี่มันจะได้ไม่เข้าเล็บ
เสร็จแล้ว
ฮะพีระมิดเลยเนี่ย มันเป็นรูปอะไรอะ
มันเป็นรูปบ้าน
รูปบ้าน
เหมือนภูเขาเลยมันเป็น
ว้าว
เราจะขุดมันออกมีอะไรอยู่ไหม
ดูดิ
อุ้ยมีสมบัติในดิน
ดูดิ โอ้ ยน้ำเริ่มไหลเข้าเขื่อนจ้าจ๋าแล้วดูสิ
โอ้
โอ้โห จ้าจ๋าขุดเขื่อนน้ำออกแล้วดูสิ
เดี๋ยว เราขุดเขื่อนกัน
ปั้นเขื่อนปั้นเขื่อน
มันเขื่อน
ช่วยกันปั้นเลยเร็วช่วยกันปั้นเลย เอาดูสิดูสิเดลาเป็นไงบ้าง
เราจะเดี๋ยวหนูจะเอาปืนหนูจะเอาปูนนะคะ
ได้ไหมได้ไหมเอา นี่เอานี่ตักเลยวิน
วินจะเอาปูนเดี๋ยวพี่ขุด
ตักขุดออกขุดออก ขุดออก
เดี๋ยวพี่จะอันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะเทปูนนะคะ
ขุดออก
เทปูนกันโอ้เปื้อนเสื้อเลยค่ะ
เต็มยังเอาตกลงจะขุดหรือจะถมเนี่ยไรวิน
จะ
<laughs> จะขุดหรือจะถมครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขอปูนได้ไหมคะเดี๋ยวพี่จะเอาไปสร้างบ้านเดี๋ยวพี่ขอเป็นกรรมการช่วยคนตายกันนะคะ
ว้าว สร้างตรงไหนอีก นี่ ไลลาไลลาลากเลยให้เลวินขี่สกีบก
รู้เหรอ
เอาไม่งั้นให้จ้าจ๋าขี่เลลาลาก
นี่นะคะเป็น
อ้าวเลวินลากเหรอ
ทรายค่ะ
ใครจะลากใครจะขี่
เป็นที่ขน
อ้าวเลวินนั่งลงโอ้โหมีรถมาลากด้วยไปเลย ไปเลยลากเลย ว้าวไปเลยลากลงน้ำหรือเปล่าลากใกล้ๆน้ำ พอใกล้ๆน้ำพอ ลากไปทางโน้น ไปอีกฝั่งนึง เลวินมันต้องมีค่าจ้างด้วยนะเลวิน เอาตาเลลาขี่บ้างตาเลลาขี่บ้าง ตาพี่เลลาขี่บ้าง
บอกพี่ตก
โอ้ยน้ำเต็มเลยเอาน้ำไปใส่เขื่อนแล้ว
เอาน้ำไปใส่เกลือกันเลย
เอาน้ำไปใส่เขื่อนเลยโอ้โหนี่รถขนน้ำหรือรถอะไรเนี่ยเอาให้น้องลงก่อนให้น้องลงก่อนโอ้ยน้ำคว่ำ โอ้ยคว่ำแล้ววิน เอาไหมเอาไหม ต้องเอาน้ำใส่ไหมวินไปเอาน้ำใส่ไหมเร็ว
โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำ
โอ้ยนี่น้ำออกเต็มหมดเลยเนี่ย ดูสิ ไหนพี่ล่ะเป็นยังเขื่อนอ่ะ ขับรถมั่งสิเลยล่ะขับรถคันนั้นมั่ง
เดี๋ยวเราจะทำอาหาร
พี่เลลา ขับรถตรงนั้นมั่ง เนี่ย คันสีเหลืองเนี่ยขับไปสิเลยวินไปไหนขับตามหาเลย
วันนี้ก็
โอ้
ล้างรถเลยดีกว่า ล้างรถเลย
โอ้โหรถลมโคลนเลยวิน ลมโคลนต้องช่วย
ไปช่วยกันค่ะ
เวลาไรวินอยู่หาดบางแสนนะครับ คนมันยังไม่ค่อยเยอะชายหาดบางแสนมาเที่ยววันหยุดวันแม่รัชกาลที่10นะครับ
เราจะมาปั้นหิมะกันค่ะ
ไหนปั้นอะไร
ปูน
ว้าว
ปูน
ไหนเลยวิน
ปูน
โอ้ เล่นน้ำเล่นน้ำเลยเนี่ยแมคโครจอดอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยไรวิน แม่แมคโครไปมั่ง
จะทำปูนกัน
ไหนเดี๋ยวดิ
นี่นะคะมือติดหมดแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราปั้นเขื่อนก่อนปั้นเขื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหนโอเคเปล่า
นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่
โอเค
น้ำเรา
นี่เลยปั้นแล้วไม่ยอมเป็นเขื่อนให้นะเพราะว่าน้ำมันออกเยอะจริงแล้วคันมันพังหมดเลยไหนพี่นาขุดอยู่ตรงนี้อีกเหรอ ว้าวเป็นไหมเขื่อนนะ พี่ลาเป็นเขื่อนเปล่า
ไม่ยังไม่ค่อยเป็นค่ะ
โอ้ ผม
ยัง
ดูดิดูพี่จ๋าทำอะไร
ปูนค่ะกำลังทำปูนค่ะ
โอ้โหกำลังทำปูนจะทำเขื่อนใช่ไหมเขาเนี่ย
ปูนทำบ้านค่ะ
เอาจะทำบ้านโอเคเลย
ทำบ้าน จะขุดปูนมาเป็นบ้าน
โอเค ดูซิมันจะเป็นบ้านไหมเนี่ยน้ำมันเละขนาดเนี้ย
เอาปูนก่อน
ไหนทำสำเร็จยังสร้างบ้านสำเร็จหรือยังคะสาวๆเหลืออีกอันนึงอันนี้คืออะไรคะ
อันนึงค่ะ ธงปราสาทค่ะ ธงปราสาท
ธงปราสาทว้าวมันเป็นแบบนี้เลยนึกว่าไอ้บองเลยเนี่ย ไหนพี่จ๋าทำตรงไหน
พี่กำลังทำบ่อตรงนี้ที่
ว้าว ไหนของพี่เอลา
มันใหญ่เร็วนี้ค่ะ
โอเค ดูสิไรวินทำไร ไรวินครับ ไรวินสร้างอะไรอยู่ครับ โอ้โหไรวินมีเพื่อนด้วยไรวินมีเพื่อนโอ้โหขับรถทำเขื่อนกันอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมไรวินโอ้โหให้เพื่อนคันไหนครับ ให้เพื่อนขับคันไหนครับโอ้เพื่อนขับคันสีเหลืองเลยครับ ว้าว ขับตามเลยครับขับตามเลยโอ้ วิ่งเร็วจังเลยว้าวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเร็ว อุ้ยเลยวินมีน้ำด้วยนะวิน วินขับลงน้ำเลยเหรอ วินขับลงน้ำเลยเหรอครับโอ้ยขับลงน้ำเลยโอ้โหรถวิ่งผ่าน้ำทะเล ว้าววิ่งผ่าน้ำทะเล ไม่ดับด้วยเครื่องไม่ดับด้วยโอ้โหล้มไปแล้ว แรงไหมวินแรงล้มไปแล้วเหรอ ล้มแล้ว ล้มเลยไปเลยโอ้โหเอาใหญ่เอา ตาไปสารเขื่อนแล้วเหรอพี่ลา ว้าวอุ้ยนี่เป็นเขื่อนใหญ่มากเลยดูสิ น้ำออกแล้วดูสิพี่เลลาโอ้ใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จแล้ว ดูดิ โอ้ ได้สำเร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะว่ามันจะใหญ่โตแค่ไหนนะครับ โอ้โหตอนนี้น้ำลงมาเยอะมากแล้วนะครับผมดูที่ชายหาดเยอะมากเลยดูสิ ว้าวไรวินไม่ลงมานะครับไรวินยังติดใจเล่นทรายอยู่ยังไม่มาเล่นห่วงยางนะครับห่วงยางให้เพื่อนยืมเล่นนะครับผม นู่นส่วนพี่เลลาลงไปเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นเลยว้าวนู่นพี่เลลาอยู่ตรงนู้น กับเพื่อนจ้าจ๋านะครับโน่นเล่นน้ำอยู่โน่นพี่จ้าจ๋าดำดูปลาฉลามนะครับเพื่อนๆดูสิ เด็กๆเห็นไหมดูสิว้าวนู่นพี่เลลากับเพื่อนจ้าจ๋าเล่นอยู่ไกลๆโน่นส่วนไลลาส่วนไรวิน นี่เลยไรวินยังกำลังเล่นอยู่นี่เลย เอ้ยไรวินให้เพื่อนเล่นห่วงยางอยู่ครับ ไรวิน ไรวินลงมานี่เร็ว ลงมาหาเพื่อนเร็วมาเล่นกับเพื่อนเร็วเล่นกับพี่เขามา ว้ายไรวินกลัวทะเล ไม่กล้าลงเลยเหรอครับ เอาละครับหลังจากที่มาจากบางแสนนะครับไลลาไรวินก็มาที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับผม ว้าวพี่เลลาดูสิปลานิโมเต็มเลยเลยนะ มีม้าน้ำด้วยตามไรวินไปพี่เลลา Let's go let's go
บันไดก็เหมือนน้ำทะเลเลยนะคะ
ดูไรวินไปไหนแล้ว ว้าวดูแล้วปลาอะไรปลาวาน ไปตามเลยลาตามไรวินไปเร็ว
อะไรอยู่ไหนเนี่ย
ไปเร็ว ตอนนี้รอซื้อบัตรอยู่นะครับพี่เลลาดูปลานี่ ว้าวสวยไหม รูปปั้นเลลาไปดูไดโนเสาร์ดีกว่าเพราะเห็นไดโนเสาร์แล้ว ว้าวดูสิดูสิเลลา ไป วิ่งหนี ว้าวเลลาดูนี่ไดโนเสาร์นี่โครงกระดูกไดโนเสาร์ว้าว ตัวใหญ่มากจริงๆเลยเลลา มันคืออะไรพี่เลลา โครงโอ้ไม่ใช่ไดโนเสาร์โครงกระดูกวานบูน่า ดูสินี่ว้าวตัวใหญ่ไหมพี่ล่ะ ว้าววานบูร่านี่ไง นี่ตัววานบูร่านะครับจะเป็นแบบนี้นี่ครับโครงกระดูกเขาใหญ่มากเลยนะดูสิ ว้าวรออะไรวินมาพี่ล่ะเราซื้อบัตรก่อน จะเข้าไปดูข้างในกัน
เนี่ยค่ะ
ครับตอนนี้พี่เดลาเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมไรวินมีตัวอะไรมั่งให้ดูดูสิ ว้าวไหนดูสิ อุ้ยอุ้ยมันวิ่งหนีไปไหนแล้วมีปลานีโม่หรือเปล่า โอ้เลลานี่เขาจำลองเหมือนป่าโกงกางที่เราเคยไปที่จันทบุรีเลยเลลาดูสิ ว้าว ไรวินไม่เห็นอุ้ยนี่ไงเลลา นี่เขาแอบอยู่นี่ไง ว้าว
มันก็มืดๆหน่อยนะคะ
โอเคไปดูที่ตัวนี้ฝูงปลาอยู่ไหนไรวิน ดูสิดูสิ นี่ไงปลาอยู่ตรงนี้ว้าว นี่ไงอุ้ยมีปลากระเบนด้วย นู่นปลากระเบนอยู่ตรงโน้น ว้าว เข้าไปดูตรงตู้โน้นดีกว่า ไหนเลวินไปตรงไหนครับเลวิน ว้าว นี่เลยเหมือนอุโมงค์ปลาที่เลวินเคยดูเลยครับ ตรงไหนเลวินเห็นตรงไหนครับ โอ้วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับเป็นวันหยุด นี่เลยครับ ปลาปักกระเป้า นี่เลยปลาปักกระเป้าสวยงามมากเลย ดูสิ ว้าว เลวินเลวินครับปลานีโมอยู่นี่เลวิน นี่ปลานีโมอยู่นี่ครับ นี่ไงปลานีโม นี่เห็นไหมปลานีโมเลวินเห็นไหมครับ
เรามี เรื่องด้วย
มีสีเหลืองสีส้มเหรอครับ
ไอเรื่อง
ว้าว น่ารักจริงๆเลยเนาะ
เรื่อง
ดูสิว้าว
เรื่อง กุ้ง มีกุ้งด้วย
นี่มีแมงกะพรุนด้วยเลวินนี่ไง ว้าว
เราจะมี
โอ้ยนี่ไงกุ้งอยู่บนก้อนหินนี่ไงเห็นไหมครับนี่ไง
เห็นค่ะนี่ไง
ว้าวพี่ เลวินชอบไหมครับ ว้าวไปดู อะไรครับตรงนี้ ออคโตพุสเหรอครับดูปลาหมึกก่อน ไม่ใช่มันเป็นแมงกะพรุนหรือเปล่าพี่เลลา นี่แมงกะพรุนแมงกะพรุน ว้าวแมงกะพรุนอยู่ในขวดนะครับ
หนูเพิ่งเคยเห็น
ในขวดโหลไปพี่ลามาดูปลาตู้นี้กันครับ ว้าวนี่บรรยากาศข้างในนะครับ นี่เลยนี่ไงพี่ลาแมงกะพรุนตัวจริงอยู่นี่ พี่ลาแมงกะพรุนตัวจริงอยู่นี่ครับ ดูสินี่แมงกะพรุนตัวจริงอยู่นี่ดูสิ ว้าวสวยมากเลย ดูสิพี่เดลาตรงไหนพี่แมงกะพรุน ไปดูเลวินสิเลวินดูปลาอะไร เลวินเห็นไหม เลวินเห็นเปล่า ว้าวพี่เลลาไม่ปีนนะครับลูก ว้าวดูสิดูสิ สวยไหมสวยไหม เลวินชอบเหรอวิน เอาเร็วๆบอกเพื่อนๆหน่อย
แมงกะพรุนหลายประเทศแล้วค่ะ
ว้าว คนค่อนข้างเยอะอุ้ยปลานิโม่ตัวนี้ตัวใหญ่นะวิน
ใช่
โอ้นี่ปลาอะไรปลานกแก้วเหรอ
มี dolphin ด้วยเพื่อนมันค่ะมีเพื่อนมันด้วย
ว้าวมีแต่สีสันสวยงามมากเลยดูสิ ว้าว ดูดิพี่ลาสีเหลืองอลามเลย
ใช่สีเหลืองอร่ามเลยค่ะ
โอ้นี่เยอะเลย นี่ตัวเล็กก็อยู่นี่ว้าว
ตัวแรกอยู่นี่ค่ะ
นี่ โอ้พี่ลาตู้นี้แมงกะพรุนสีแดงดูสิ
ใช่ค่ะสวยมากเลยค่ะ
โอ้ ดูสิดูสิ ว้าวสวยจังเลยดูสิ ว้าวไรวินแมงกะพรุนสีแดงเหมือนเสื้อไรวินเลยเนี่ยไรวิน เหมือนเสื้อไรวินเลยว้าว ดูปลาตู้นี้สิเลวิน วิน
ปลาตัวนี้มีสมองด้วยค่ะ
ว้าวสวยจริงๆ ไหนดูสิโอ้โหเลวินส่องฝั่งโน้นเลยดูสิพี่ลานุ่น
ใช่ค่ะ
ว้าวดูสิ เพื่อนๆเห็นไหมสัตว์ใต้ท้องทะเลปลามีแต่ตัวที่สวยทั้งนั้นเลยดูสิ ว้าว แต่ตัวที่สวยเลยดูสิ ว้าว
สวยมากเลยนะคะ
สวยไหมพี่ล่ะชอบไหมคะ
สวยมากค่ะชอบ
เหมือนที่เราดูอยู่ที่ซีไลท์แล้วก็อุโมงค์ปลาที่ระยองก็เหมือนกันเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะอุ้ยพี่เหมือนพี่เจอปากหู
ดูในคลิปพี่เดลาได้เลยนะครับ พี่ลาดูนี่โอ้โหมีปลาอะไรพี่ลา
สวยมาก
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรปลานวลจันทร์ทะเล
งูเหรอคะ
นี่ปลานวลจันทร์ทะเลครับ
ปลานวลจันทร์ทะเลตอนที่หนูไปเล่นน้ำหนูก็เจอปลา
ว้าวดูสิมีตู้นี่บรรยากาศข้างในนะครับพี่ลาครับดูปลาตู้นี้มั่งครับปลานี้เขาเรียกว่าปลาดุก
ปลาดุกเหรอคะ
นี่มีบัวด้วย
ทำไมปลาดุกตัวเยอะจังเลยคะ
นี่เลยปลา
ตัวเล็กมากเลยค่ะ
ดุกครับปลาดุก ว้าว
เดี๋ยวเรามาดูปลา
อันนี้ปลาข้าวเม่าน้ำลึกครับ
อ๋อมีเต็มเลยค่ะตามันใหญ่มากเลย
โอ้ตาใหญ่มากเลยดูสิพี่ลีลา
นี่แต่มันมีปลา
แล้วก็ปลาหมากคีบสั้นปลาเห็ดโคน
ใช่ค่ะ
ปลาสีคนบ้างนะครับแล้วก็ปลาออดแอดลายโอ้ดูสิ
ค่ะ ค่ะ
ตู้นี้มีหลายชนิดมากเลยนะครับ ดูสิ ส่วนตู้นี้มีแต่ปลานีโม่เหรอพี่ลา พี่ลาชอบนีโม่มากเลย
ใช่ค่ะพี่ชอบปลานิโม่มากเลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะดูดิเพื่อนๆสวยมากทั้งนั้นเลยดูสิ
ด้วย
โอ้มีสีดำด้วยดูดิ
น่ารัก
น่ารักไหมครับดูดิ
อยากเอาไปหมดทุกตู้เลยค่ะ
ว้าว สวยมากเลย ดูตู้นี้ที่พี่ลาปลาอะไรทำไมตัวใหญ่จัง โอ้ปลาอะไรพี่ลา
ปลาใหญ่
ดูสิปลาเก๋ามังกร ปลาเก๋ามังกรตัวใหญ่มากเลยพี่ลา
ปลาเผามังกร ใช่ค่ะ
โอ้โหดูสิ ปลาเก๋ามังกร
ใหญ่มาก
ว้าว
ใหญ่
ลูกว่าของ
นี่
ฮะวิน
ว่าของ
ปิ้งเลยเหรอ
นี่
ว้ายวินจะปิ้งแล้ว ดูสิตัวใหญ่จริงๆเลยปลาเก๋ามังกร
ใช่ค่ะ
ว้าวดูตู้ใหม่มั่งว้าว ตู้นี้ปลาอะไรครับพี่เลลา
โครงกระดูกหรือว่าอะไร
ตู้นี้ปลากลัง
ปลาครังนะคะกับปลา
แล้วก็ ปะการังหน้างอนนี่ไงนี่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 
แล้วก็ปลากระทะเหลือง
นี่นี่นี่ ปลากระพงหางเหลืองนี่ไงปลากระพงหางเหลือง
ใช่ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้อย่างโชว์ใหญ่เลยค่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันแอบกลมกลืนกับหินมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ว้าว
รู้สึกหินมันเหมือนเต่ามากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ดูตู้ต่อไปสิคะปลาอะไรครับพี่เวลาอ่านสิคะ อันนี้ปลาตะคองเหลืองเหลืองเหลือง นี่ปลาตะคองเหลืองพี่เลลา ชื่อ ปลาตะคองเหลืองนะพี่เลลา โอ้ดูสิเขาจะไปเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะเนี่ยดูสิ
นี่
ว้าย
จากประเทศอะไรคะเนี่ย
โอ้ตกใจ ว้าว เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะว่าเขาจะได้ปลอดภัยนะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่มีพ่อมีแม่มีลูกด้วยเลยนะดูสิ ว้าว ตู้นี้เป็นปลาหมูแก้มแดง
แจกันรู้สึกว่าแจกันแตกแล้วมากเลยค่ะ
ว้าว ไหนพี่ลาดูสิ โอ้ปลาหมูแก้มแดงครับ
สวยมากเลยค่ะ
เออสวย สวยจริงๆอุ้ยพี่เลลาแต่ว่าตัวนี้มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูสิมันแอบอยู่ตรงเนี้ยดูดิ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยระวังกัดมือนะ ว้าว ว้าวตู้นี้ปลาอะไรพี่เลลา ปลาสร้อย ว้าว อยู่ตัวเดียวเลยไม่กลัวเราเลยนะพี่เลลาดูดิ โอ้โห อยู่ในปากปลาฉลามเลยเหรอครับโอ้โห ไรวินอยู่ในปากปลาฉลามเลยกับพี่เลลาดูสิ ว้าวงัดฟันมันไว้เลยล่ะงัดฟันไว้มันจะกัดแล้วงัดฟันมันไว้ว้าว เอามามามาเร็ว ว้าว เฮ้ยไรวินพี่เลลาหายไปไหนไม่เจอเลยเอ้าเผลอแป๊บเดียวไปดำน้ำซะแล้วโอ้โหพี่เลลาดำน้ำอยู่เลย โอ้โห ดูสิ พี่เลลาดำน้ำอยู่เลย ว้าว ไรวินดำน้ำด้วยดูสิไรวินกำลังดำน้ำอยู่ใต้ท้องทะเลเลยเนี่ยอยู่กับเหล่าบรรดาสัตว์ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิ ว้าว ไปดูไรวินทำอะไร อุ้ยไรวินไล่จับแมงกะพรุน ดูสิ เอาไรวินเหยียบได้เหรอเนี่ย ว้าว ดูสิอุ้ยปลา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 มาแล้วโอ้โหนี่ไงเขาฉายลงมาเลยเนี่ยพี่ได้ละ เขาฉายโปรเจคเตอร์ลงมานู่นโอ้โหดูปลาเต็มไปหมดเลย ไงวิน โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ ปลาวานปลาวาน อันนี้ปลาอะไรครับนี่ดูสิตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ไม่มีชื่อนะครับปลาอะไรไม่รู้เลยเนี่ย ดูสิ
นี่นะคะเราเจอตัวกุ้งแล้วค่ะ
อุ้ย พี่ละ มันเปลือกหอยอะไรเนี่ยไม่เห็นมีตัวหอยเลยดูสิ
ใช่ค่ะ
เนี่ย เอ้า
เอ้า
แล้วตัวนี้มันมีอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิคะ
โอ้โหเข้ามาอาศัยอยู่ในนี้มันเป็นปูเสฉวนหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้งคะ
อ๋อเขาอาศัยเปลือกหอยที่ตายแล้วเขาเป็นบ้านพักอาศัยของเขานะพี่เลลา
ใช่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเลยค่ะ
ขอให้ เพื่อนๆมาดูได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใครมาเที่ยวบางแสนชลบุรีแวะมาได้นะอยู่ใกล้ๆชายหาดนี่เอง นี่พี่เลลานี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้แอบ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยดูสิแต่อยู่ตัวเดียวนะไม่มีเพื่อนนะเนี่ย
ค่ะตัวนี้แอบ
ว้าว โอ้โหตรงนี้ นี่นีโม่ปลานีโม่เยอะมากเลยนะในเนี้ย ดูสิว้าว
ค่ะอะไรล้วงไงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรโอ้มันเป็นลูกออสหรือเปล่า
ใช่ใช่
ว้าว
อะไรวะ
เหรอครับ
ไอ้
โอ้
ดูนี่ฉันเจออีกตัวหนึ่งค่ะเจออีกตัวหนึ่งค่ะ
มันคืออะไร
ไอ้ป้าอยู่ไหน
นี่ไงโอ้มันฟักออกมาแล้ว
ไอ้ไปไหนป้า
โอ้นี่อุโมงค์โอ้ยปลากระเบนนู่น นู่นโอ้โหดูปลาตัวเบ้อเร่อเลยเลยล่ะ ว้าว
แต่ค่ะหนูมองไม่เห็นนะคะ
นู่นไงพี่ล่ะ นี่โอ้โหมีฉลามด้วย
ไหนคะ
เนี่ย
จริงๆด้วยค่ะเห็น
ฉลามด้วยว้าว ใหญ่มากเลยเอาเลยวินขึ้นไปดูสิเลยวิน เลยวินเข้าไปดูสิ ว้าว
ดูนะคะไอวิ
เห็นไหมวินโอ้โหปลาฉลามก็มี ดูสิ
ขึ้นไม่ได้นะคะ
โอ้โหตรงนี้ทำไมคนเยอะจังเลยตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์แน่เลย พี่เลลาดูสิ ดูสิดูสิ ว้าวดูอุโมงค์ปลากระเบนเต็มเลยดูสิ เป็นอุโมงค์ปลาว้าวปลาตัวใหญ่มากเลยดูสิ โอ้โห ดูสิพี่เลลา เหมือนปูไหลเลยพี่ลาเลยวินไปดูสิ ลาไปดูสิ ว้าว ดูสิตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมเลวิน ว้าว ดูสิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเลยล่ะดูสิ โอ้ยฉลามมาโอ้โหดูดิปลาฉลามตัวเบ้อเร่อเลย โอ้เลวินเห็นไหมปลาฉลามวิน เลวินเห็นปลาฉลามไหมตัวเบ้อเร่อเลยครับ ว้าว มาแล้วปลากระเบนมาแล้ว ปลากระเบนมาแล้วนู่นไง เห็นไหม เห็นไหมวิน ดูสิเด็กๆปลาฉลามดูโน่นโน่น นะครับ ว้าว ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ว้าว เห็นไหม โอ้ฉลามฉลามฉลามมาแล้วพี่ลา โอ้ปลาฉลามตัวใหญ่มากเลย พี่ลาเห็นไหมครับ ว้าว สวยนังเลย โอ้ฉลามมาแล้ว พี่ลาดูฉลามสิ
ค่ะสวยมาก
ว้าว ฉลามตัวเบ้อเริ่มเลย เยี่ยมไหม โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เที่ยวชายหาดบางแสนแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถาบันวิทยาศาสตร์สัตว์น้ำทางทะเลนะครับ สนุกไหมพี่ลา สนุกมากเลยค่ะ โอเค ยังไงฝากติดตามช่อง Wynn & Laa Family ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ รอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย